ห้าผักนี้นะครับอิ่มท้องนานนะครับช่วยขจัดไขมันได้ดีเลยครับเพื่อนๆพากันไปหากินกันนะครับกดหัวใจติดตามไว้จะได้ไม่พลาดสาระสุขภาพดีๆนะครับและเพื่อนท่านใดที่มี plan ในการลดน้ำหนักลดไขมันเนี่ยพิมพ์น้ำหนักส่วนสูงอายุเข้ามาในคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับห้าผักที่ว่ามีอะไรบ้างนะครับผักแรกเลยก็คือกะหล่ำปลีครับในกะหล่ำปลีเนี่ยจะมีกรดทาลิกนะครับทาตาลิกเนี่ยช่วยยับยั้งนะครับการเปลี่ยนแป้งเนี่ยมาเป็นน้ำตาลนะครับมันทำให้ร่างกายเนี่ยสะสมไขมันได้น้อยลงด้วยนะครับผักที่สองก็คือถั่วงอกครับถั่วงอกจะเป็นผักชนิดหนึ่งนะครับที่น้ำตาลน้อยมากๆนะครับมันจะไปช่วยลด แอล ดี แอล ลดฮอร์โมนเอสโตรเจนที่มันก่อให้เกิดเซลลูไลท์นะครับแล้วก็สะสมไขมันตามส่วนต่างๆของร่างกายนะครับส่วนอันที่สามเลยก็คือผักกาดนะครับผักกาดขาวตัวนี้ครับมันจะช่วยนะครับทำให้การทำงานของลำไส้ ทำให้ลำไส้ขับเคลื่อนนะครับได้ดีลดภาวะท้องผูกนะครับอิ่มท้องนานด้วยนะครับเนาะผักกาดขาวเนี่ยกากใยสูงนะนะครับนะส่วนผักที่สี่เนี่ยคือแตงกวาครับแตงกวาเนี่ยจะมีเอนไซม์ที่เรียกว่าอีเลปซินนะครับมันจะช่วยย่อยโปรตีนนะครับขจัดเซลล์ผิวที่ตายนะครับแล้วก็ช่วยลดเซลลูไลท์ให้ผิวเราเนี่ยทำราบลื่นเนี่ยได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับส่วนข้อท้ายสุดเนี่ยเป็นมะระครับมะระเนี่ยมันจะช่วยเผาผลาญน้ำตาลนะครับที่เปลี่ยนมาจากแป้งอ่านะครับเนาะมันช่วยลดอาการบวมน้ำได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสี่ห้าอย่างนี้ครับเป็นเมนูผักที่ควรจะมีอยู่ติด ในระหว่างที่เรานะครับอยู่ระหว่างการลดน้ำหนักลดไขมันตัวนี้ครับจะช่วยการลดน้ำหนักคุณเนี่ยได้เป็นไปได้ง่ายขึ้นไวขึ้นนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็จะมีเมนูนะครับที่ช่วยกินตามง่ายๆช่วยลดน้ำหนักได้ ห้าถึงสิบ โลได้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจเนี่ยพิมพ์สนใจเข้ามาในคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ